นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกรณี MOU 44 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรมีเหตุสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 มาตรา 160 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 6 หรือไม่โดยนายเรืองไกรกล่าวว่าในหนังสือดังกล่าวได้ขอให้กกต.ตรวจสอบเป็นข้อๆดังนี้ข้อ 1 จากการเปิดเผยของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเรื่อง MOU 44 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 6 จึงมีเหตุอันควรขอให้กกต.ตรวจสอบการกระทำดังกล่าวดังต่อไปนี้ ตรวจสอบผลการหารือพรรคร่วมรัฐบาลกรณี MOU 44 บันทึกข้อตกลงไทยกับกัมพูชาเกี่ยวกับกรอบเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาว่ามีจริงตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหรือไม่ตรวจสอบว่า MOU 44 ยังคงอยู่ไม่สามารถมีการยกเลิกได้ใช่หรือไม่หากจะยกเลิกต้องใช้ข้อตกลงระหว่างสองประเทศใช่หรือไม่หากไทยยกเลิกเองก็ไม่สามารถทำได้เพราะอาจถูกฟ้องได้เพราะเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศใช่หรือไม่ตรวจสอบว่ามีการพูดคุยทางทะเลในสัดส่วนที่มีการขีดเส้นจริงหรือไม่ซึ่ง MOU มีการขีดเส้นไม่เหมือนกันจริงหรือไม่แต่เนื้อหาใน MOU เป็นข้อตกลงจะมีการเจรจากันทั้งสองประเทศใช่หรือไม่ตรวจสอบว่า MOU 44 ยกเลิกไม่ได้ถ้าไม่มีการตกลงระหว่างสองประเทศและเรื่องนี้ต้องเข้าสู่ที่ประชุมสภาซึ่งเป็นไปตามกฎหมายจริงหรือไม่ตรวจสอบว่า MOU 44 ทำขึ้นสมัยใดมีการนำเรื่องนี้ต้องเข้าสู่ที่ประชุมสภาหรือไม่ตรวจสอบว่าหากไทยยกเลิก MOU 44 อาจโดนฟ้องร้องจากกัมพูชาอย่างแน่นอนจริงหรือไม่กัมพูชาจะใช้กฎหมายใดในการฟ้องร้องตรวจสอบว่า MOU 44 เป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างประเทศจริงหรือไม่และไทยยังไม่ได้เสียเปรียบในเรื่องของการตกลงเรื่องนี้อย่างไรตรวจสอบว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลใดที่เห็นด้วยในการเดินหน้า MOU 44 ต่อในเรื่องนี้บ้างมีการลงนามกันไว้หรือไม่อย่างไรตรวจสอบว่าเรื่อง MOU 44 ดังกล่าวอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 1 ซึ่งบัญญัติว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้หรือไม่ตรวจสอบว่ารัฐบาลนี้ยืนยันจะรักษาแผ่นดินไทยไว้อย่างเต็มที่จริงหรือไม่และการกระทำดังกล่าวเป็นการรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 6 หรือไม่ข้อ 2 เนื่องจากมาตรฐานทางหมวด 1 จริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ข้อ 6 กำหนดว่าข้อ 6 ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบของประชาชนข้อ 3 เนื่องจากมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 27 วรรค 1 กำหนดว่า การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวด 1 ให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง ดังนั้นหากการกระทำเรื่อง MOU 44 ดังกล่าว เข้าข่ายมาตรฐานทางจริยธรรมลักษณะ 1 ข้อ 6 กรณีย่อมอาจเป็นไปความในรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 5 ที่อาจเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง ข้อ 4 กรณีจึงมีเหตุอันควรตรวจสอบการกระทำกรณี MOU 44 ของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ซึ่งเปิดเผยไว้ในเว็บรัฐบาลไทย ข่าวนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ตามข้อเท็จจริงดังกล่าว จะเข้าข่ายอันทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว เพราะกระทำอันต้องห้ามตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 5 หรือไม่ ข้อ 5 พร้อมนี้ได้ส่งสำเนาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องเส้นฐานตรงและน่านน้ำภายในประเทศและน่านน้ำภายในของประเทศไทย ลงวันที่ 11 มิถุนายน 2513 สำเนาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องเส้นฐานตรงและน่านน้ำภายในของประเทศไทยบริเวณที่ 4 ลงวันที่ 17 สิงหาคม 2535 สำเนาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องเส้นฐานตรงและน่านน้ำภายในของประเทศไทยฉบับที่ 2 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2536 สำเนาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 16066/2555 และสำเนามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2553 มาเป็นตัวอย่างเพื่อใช้ประกอบการตรวจสอบของกกต.ด้วยแล้ว